แล้วมือหนูสั่นอ่ะ
เฉยเลย นี่พาเข้าสู่ถนน เข้าสู่หมู่บ้านหนองขามครับ เส้นนี้มาจากโรงปูนซีเมนต์ ผ่านวัดถ้ำบุญนาค ผ่านโรงเรียนหนองขาม เข้าสู่หมู่บ้านหนองขาม เข้าสู่หมู่บ้านหนองขามแล้วนะครับ เส้นนี้ยันเนิน เยอะหน่อยประมาณสักสี่เนิน จากเมื่อก่อนบ้านหมู่บ้านมีไม่กี่หลัง เป็นทางลูกรังตอนนี้เป็นทางคอนกรีตแล้ว หมู่บ้านก็เยอะขึ้น นี่ก็คือสี่แยกใจกลางหมู่บ้าน เราจะเลี้ยวไปทาง วัดหนองขามครับผ่านวัดหนองขาม นี่คือทางเข้าวัดหนองขามครับ เห็นว่ามีพระอยู่หนึ่งรูป อดีตคือมีพระใบ้หวยที่ดังมาก ขนาดถึงกับ เจ้ามือเข้าหา แต่ตอนนี้ เลิกไปแล้ว กำลังออกจากหมู่บ้านหนองขามครับจะไปสู่ ออกถนนทวีชัยเก้าแล้วครับ เส้นนี้ เส้นหลักของหมู่บ้านเป็นทางลัดเลยครับ คือเข้าทางทวีชัยเก้า เข้าตัวหมู่บ้าน ถ้าตรงไปนี่ก็มีสำนักสงฆ์ แต่เรายังไม่ไปครับเราไปทางทวีชัยเก้า สะพาน มีผ่านพระ เขาอีนิน อันนี้ทำการเกษตรพวก ข้าวโพดข้าวฟ่างอ้อย ด้านขวามือนี่คือทางไป สู่ เขาไร่เสือ ทางเป็นคอนกรีตนะครับแต่มีรอยแตกร้าว ก็ระมัดระวังด้วยสำหรับมอไซค์ แล้วก็มี ด้านซ้ายมือจะเป็นสำนักสงฆ์สร้างใหม่ครับ เยอะมากตาคลีสำนักสงฆ์ ข้างหน้าจะมีทางสี่แยกครับ ถ้าเลี้ยวขวานี่ออกถ้ำผาสุขใจได้ เขาเจดีย์ได้ ออกถนนพหลโยธินได้ เนี่ยด้านขวามือ แยกซ้ายมือนี่เป็นออก ทาง บ้านไร่ปนา ออกทวีชัยสิบทวีชัยสิบเอ็ด ส่วนแถวใหญ่แถวนี้ส่วนใหญ่จะปลูกพวกข้าวโพดมากกว่า ข้าวโพดข้าวฟ่างเป็นหลัก วิ่งผ่านต้นไม้อันเก่าแก่ของที่นี่ครับเรียกว่าผีดุมาก คือต้นกลาง กลางค่ำกลางคืนนี่เห็นเขาบอกเจอเยอะ แต่ในเรื่องเล่าครับแต่เรื่องจริงผมไม่รู้ กำลังจะออกปากซอยถนนทวีชัยเก้าแล้วนะครับ เข้าขวานี่ก็ไปทาง ตลาด ซ้ายนี่ก็ไปลงปูนซีเมนต์ตรงไปก็ไปลงต้มสีกัก ออกทวีชัยเก้าแล้ว จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับใครอยากให้เราไปไหนแนะนำมาครับเราจะไปให้